อยู่ไหนกันนะ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เขาติดออกไม่ได้ เฮ้ย อย่ามาทำอะไรเครื่องปั่นไฟผมนะ เฮ้ย มีคน โอ้โห ไล่ยากนะฮะ ปล่อยไปก่อน เฮ้ย ยึกยัก ยึกยัก เฮ้ย เขาพยายามจะดึงความสนใจเรา แต่ว่า เนียน นี่ไง นี่แน่ มีไฟฉายด้วยคนนั้นน่ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย จับแขวน เฮ้ย ช่วยกันไวมาก เฮ้ย อุ้ย ตียัดไปเลย คนนี้งกไม้มาก คนนี้งกไม้อ่ะ ผมตียัดอย่างเดียวเลยนะ ไม่โดน ตามไป วนไป ไล่เข้าไป จี้เข้าไป จี้เข้าไป ตามจี้ ตามจี้แล้วบัตรลัดขึ้น ตี โอเค กินไม้มา1แผ่น นี่เขามีย่อด้วย เขาดึงความสนใจเรา เราจะไม่หลงกล มาไหม ใช่เอ๋ อุ้ย เขาไหวตัวทันนะ โดดไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มีคนอยู่ตรงนี้ จ้าเอ๋ เอาไปก่อนหนึ่งทีนะ กินไม้อีก1แผ่น โอเค นี่ไง หนีมาอยู่นี่เหรอ นี่ ตามเลย กินไม้ไป เดี๋ยวเล่นยาก เดี๋ยวรอบๆนี้ไม่มีไม้แล้วฮะ เรากระทืบหมดแล้ว นี่ ทืบเครื่องด้วย กดดัน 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 อยู่นี่เหรอ บังคับเลย บังคับเลย พับไม้ไป กินอีก1แผ่น เอ๊ะไปไหนแล้ว มีเสียงปั่นเครื่อง อ๋อไม่มีคนเลย ไม่มีคนแฮะ อยู่นี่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  จ๊ะเอ๋ อุ๊ยเกือบดึงหลังได้อะ โอ้โฮ เขาจะดึงความสนใจเรา คนเนี้ย ไม่หลงกลหรอกนะไปแล้ว เฮ้ย มีคนเปล่า นี่ไง นี่ ตีให้เจ็บตีให้เจ็บ ถีบไป ปล่อยไปก่อนครับปล่อยไปก่อน เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ นี่ แอบมาเนียนปั่นตรงนี้เหรอ อุ๊ยเสร็จไปอีกแล้วเหลือ3แล้ว มีคนมามีคนมาใกล้ๆ โดนไหมตามไป อุ๊ยไม่ทันนะครับ เขาพุ่งตัวโดดเลย ตามไหมตามไหม โอ้โฮโดดข้ามหน้าต่างอีกแล้ว เอ๊ะหรือว่าอยู่เครื่องนี้ อยู่นี่เหรอ นี่ แอบมาเนียนอีกแล้ว กระทืบก่อน โอ้โฮไปไกลแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะมีเห็นมีเห็นนะ นี่ โอ้โฮมีวิ่งเร็วด้วย อา วนไม้ไหม ตียัดไปโอ้โฮ โอเค ตามไป ตียัดไป โอเคได้ไม้อีก1แผ่น อาสวยงาม อืม มีคนอยู่ ย่องเบาวิชานินจาย่องเบามาแล้ว อุ้ยไม่โดน โอเค ถีบไปก่อน กลับไป มีคนอยู่ใกล้ๆด้วย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ตามไป เฮ้ย เกือบหลงแล้วไง จับแขวน เฮ้ยเฮ้ยเขาล่อเราเขาล่อเรา แต่ผมไม่หลงกลหรอกนะ เฮ้ย ทั้งซ้ายและขวาเลย มีทั้งซ้ายและขวาเลย อุ้ยโดนหน้าต่างไปแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะว่าลงไปแล้วอ่ะ เฮ้ยไวจังเลย เฮ้ย โอเคมี borrow time นะ ตาม เลยจ้าตามเลยจ้าไม้ไม่มีแล้ว นี่ จับแขวน เสร็จไปหนึ่งเครื่องอีกแล้วเหลืออีกสอง คือไป หายไปไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี ข้างหน้ามีคนด้วย สะกิดไปหนึ่งที อุ้ยวิ่ง อุ้ยวิ่งขอบด้วย ตามไป วิ่งไป วิ่งไปผมตามเลยจังหวะนี้ตามไปตามไปจะโดนหน้าต่าง นี่แน่ จับแขวน นี่แหละตัวตึงตัวตึง ตัวตึง บังก่อนบังก่อน เฮ้ย โดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย ตามไป ตามไป อุ๊ยทันปะทันไหม โอ้โห ไม่เป็นไร กลับมาที่เดิม เอ้ยทันไหม อุ๊ยเขามีเข็มฉีดยาเหรอทำไมหายแล้วอะ อุ๊ย ทื่อไป เอ๊ะ เดี๋ยว ฟังเสียงทุกคน อย่าเนียนผมจะเนียน น่าจะกลับมาปั่นอีก มาแล้ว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  จ๊ะเอ๋ <laughs> โอเค จับแขวน ตรงนู้น นี่ เกือบไม่โดนแล้ว จับแขวน ถีบไปก่อน โอเคปลอดภัยละ มีคนช่วยไวมากเลย ช่วยกันไวมาก ย่องมา นี่ จับแขวน มีคนเมื่อกี้ไปไหนแล้ว อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตัวตึงตัวตึง บังทางบังทางก่อน อุ้ยกดทันด้วย เออ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ได้อยู่นะ ทืบเครื่องก่อน เราดึงเกมฮะดึงเกมไว้ก่อน ทำให้เขาเล่นยากนะ อุ๊ย มีลุกมีลุก ตามไป อุ้ย นี่เป็นไงมีย่อด้วยมีย่อด้วย กินไม้ไปก่อนนะครับ อ้าวเจอกันอีกแล้ว โดดข้ามไป วนตามไป วนมาทางซ้าย ตามไปตามไป วิ่งไป ไม่โดดหลอกโดด เขาชอบหลอกโดด จับแขวน แอบดู ไงโอ้โหฆาตกร <laughs> แอบดูด้วย จะมีคนมาช่วยไหมเนี่ย เงียบเลย <laughs> ไม่มีคนมาช่วยเลยเหรอ มาทางซ้ายบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวต้องคุมท่อไว้ เฮ้ยมาแล้ว อยู่นี่นี่เอง อุ้ยย่อด้วยย่อด้วยสุดยอด ยังไม่สนใจหรอกนะ จ๊ะเอ๋วู้ฮู้ <laughs> สงสัย อุ้ย ตามไปตามไป ไปแล้วไม้ไม่มีแล้วตรงนี้ ตามไปแล้วครับวนไปทางขวา หลอกไฟแต่ว่า มาทางซ้าย ตามไป ตอนนี้วิ่งเร็วแล้ว เฮ้ยเขาไม่โดด เดี๋ยวจับคนนู้นแขวนก่อนเลย จับแขวน เจอแล้วเจอแล้ว จับแขวน โอ้โหเกมนี้บอกเลยว่านานมากๆ ไม่งั้นเราต้องเสียแน่ๆ อุ๊ย มีข้อความส่งท้าย สงสัยเขาจะหัวร้อนนะครับเนี่ย โอเคถ้ายังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วู้ฮู้